เราทาได้เลย นี่ก้อนนี้ปึ๊บ นี่ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนเลยนะคะ เรามีครีมอะแค่แบบกระปุกเดียวอะมีครีมแค่กระปุกเดียวอะแต่แบบว่าเราจะทำยังไงวะให้มันแบบว่ามันสามารถแต่งเค้กได้หลากหลายสไตล์ เวลาที่เราทำเค้กเหมือนทำร้านอาหารตามสั่งกับร้านสเต็กนั่นแหละ ร้านอาหารตามสั่งเนี่ยมันจะต้องสต็อกของแบบทุกอย่างใช่ไหมเพื่อที่ออเดอร์มาตามสั่ง แต่สมมติร้านสเต็กเขาก็จะสต็อกแค่เนื้อแค่อะไรถูกปะร้านเค้กของเราก็เหมือนกัน ร้านเค้กของเราต้องสต็อกของให้น้อยที่สุดนะคะ ครีมเนี่ยให้เนียนพอสมควร หลายคนแบบเจอแบบว่าปาดไปแล้วครีมมันไม่เนียนทำยังไง บัตเตอร์ครีมนะ ไม่ใช่วิปปิ้งครีมนะ อันนี้บัตเตอร์ครีมนะ เอาครีมเข้าไมโครเวฟให้เขาแบบว่า คลายตัวนิดหนึ่งให้เขานุ่มนิดหนึ่งแล้วเราก็เอามาคน คนจนกว่าฟองอากาศเขาจะหายนะ มันก็จะเนียนเนียนในที่สุดนะคะ แบบนี้ เห็นไหมมันก็จะแบบเริ่มเนียนเนียนอย่างนี้นะคะ พอมันเริ่มเนียนแบบนี้ทำให้เราปาดง่ายขึ้น เวลาที่ปูทำอ่ะปูจะปาดครีม step แรกก่อน เพื่ออะไร เพื่อที่ว่าจะปาดรสชาติเค้ก ปาดเก็บเศษเค้ก ปาดอะไรก็ตามที่แบบมันติดอยู่กับเค้กเนี่ย ไปก่อน แล้วด้านนอกเนี่ยเราก็จะปาดครีมสีตามที่เราต้องการ วันนี้เราจะทำทั้งหมด 2 ก้อนนะคะ ดูกันไปเรื่อยๆเนาะ ใครสงสัยใครติดตรงไหนพิมพ์ถามกันเข้ามาได้เลยนะคะ ความสูงเนี่ยปูให้เขาอยู่ที่ประมาณ 4 นิ้ว แล้วก็เส้นผ่าศูนย์กลางอยู่ที่ประมาณ 4.5 นิ้ว อันนี้คือพิมพ์ครึ่งปอนด์ส่วนมากไซส์เนี้ยจะไปอยู่บน topper ของเค้กแต่งงาน จะไปกันเลยนะคะ วิธีนะ ยกศอกเหมือนเดิมแล้วก็ข้ามเค้ก เขียวสีชมพูนะคะ แบบนี้นะคุมโทนทั้งหมดเลย ทุกตัวคือคุมโทน แล้วเราก็จะเอาไปปาด มาก่อนเลย ปาดไปก่อน แบบนี้ ตรงขอบนี้ปูไม่เก็บนะปูจะปล่อยไว้แบบนี้เลยแล้วก็ปูจะแต่งตัวดาวป้าย Happy Birthday ต่างๆข้างบน เราก็จะแต่งง่ายๆแบบนี้ แต่ไม่ง่ายจนเกินไป ข้างบน create ด้วยการเพิ่มดาวลงไป นี่น่ารักเนาะ <laughs> ช่วยดูแลกัน ดาวพวกนี้มันแบบว่าทำง่ายแล้วก็แบบเอาไว้แต่งแล้วมันก็สวยมากเลยนะเพราะว่ามันเป็นตัวแบบตัวแซมอ่ะ มันเป็นตัวแซมที่แบบทำให้การตกแต่งเค้กอ่ะมันดูเต็มมากขึ้นแล้วก็มี center ตรงกลางเวลาแต่ง นี่ดูทางนี้ดีกว่าพาไปดูอีก feel หนึ่งนะคะเดี๋ยวปูจะพาไปดูอีก feel หนึ่งซึ่งตรงบริเวณด้านหน้าเรามีตัวแต่งแล้วนั้นเราก็คือเอามาแต่งซึ่งมันจะเป็นสีอะไรก็ได้ ตัวนี้คือมินิมาการอง ใช่ไหมคะคุณรัชรส ลองเอาไปทำดูเนาะ น่ารัก เราจะให้เขาเพิ่มก็ได้ แบบนี้ เติมข้างหน้าเติมข้างหลัง โอ้สีนี้มันทำไมสว่างจังเห็นไหมเนี่ยสวัสดีคุณซันมาอันนี้เป็นไอเดียแรกนะอันนี้ไอเดียแรกเดี๋ยวจะพาไปทำไอเดียที่สอง นี่ลงไปนะจ๊ะ อีกก้อนหนึ่งปาดเหมือนเดิม เหมือนเมื่อกี้เลยแต่ว่าปาดนิดเดียวพอ ปาดนิดเดียวพอ เอานิดเดียวอย่าเยอะ อันนี้เยอะไปเลย แบบนี้ ปาดแต้มๆไปเฉยๆแต้มพอให้มันรู้ว่า เฮ้ยฉันมีสีชมพูนะเธอ แค่นี้ เห็นไหม landing ไปเบาๆเบาๆแบบนี้นะจ๊ะจะทาสีทองของบนมาการองก่อนนะทาสีทองบนมาการองก่อน เห็นไหม เนี่ยทองพวกนี้มันแบบแต่งได้ ปูทาสีทองแบบนี้ แล้วเดี๋ยวทิ้งไว้ก่อน ปูใช้ตัวนี้ ถ้าใครสนใจทักมาได้นะปูมีเยอะแบ่งไป ตัวเงินเนี่ยปูใช้ตัว e d c o เพราะว่าตัวเงินตัวนี้ปูหาไม่เจอ ถ้าเจอจะเอาตัวนี้มาใช้ แต่ถ้าไม่เจอเอาตัวนี้ไปใช้ก่อน ตัวนี้แค่180เอง แต่มันแค่ 2.5 กรัม ตัวนี้550 5 กรัม ทารอบเดียวอยู่ ตัวแอลกอฮอล์ตัวนี้กระปุกเนี้ย120 บาท ปูแบ่งมาจากตัวขวดของเขา เขามีอากรสุราติดเรียบร้อยนะ ดูนะ ปูทารอบเดียวปึ๊บทองจ้า แล้วคือประเด็นคือมันทาได้ทั้งช็อกโกแลต ทาได้ทั้ง fondant ทาได้ทั้งมาการองเนี่ยแหละ อันนี้คือความแบบเลิศของเขา คือบางตัวมันทาได้แต่ fondant มันทาได้แต่ fondant ที่แบบเด่นๆ แต่ถ้าเกิดเอามาทาช็อกโกแลตไม่ติดละ ตัวนี้ปูเอามาทาช็อกโกแลต ตัวนี้คือช็อกโกแลตนะ สีที่ปูใช้ทาก็คือตัวนี้แหละ มันคือจะติดอยู่แบบนี้เลย อันนี้คือตัวแต่งที่เราจะเอามาแต่งต่อนะคะ pure แอลกอฮอล์ใช่ไหม 95% แล้วตรงนี้คือเขาก็มีเขาเรียกอะไรอากรสุราอากร ของกรมสรรพสามิตเนาะ แล้วก็ ด้านข้างเนี่ยเขาจะเขียนบอกว่าสำหรับ food สำหรับแบบการแพทย์สำหรับ 100% natural คือเขาจะเขียนบอกหมด แล้วปูก็มาแบ่งแบบนี้ แล้วแบบนี้ขาย 120 100 ml แต่ถ้าเกิดใครเอาขวดใหญ่แล้วแบบไปแบ่งใช้เองอะก็คือ 350 400 450 ml เวลาที่ปูใช้แบบนี้คือปูต้องการให้แบบมันหยดได้อะฝาไอ้ขวดที่ปูเลือกก็คือจะเป็นฝาเปิดแบบนี้แล้วก็หยดหยดหยดเอา คือมันจะไม่ใช่สเปรย์แอลกอฮอล์นะทุกคน อย่าไปแบ่งใส่สเปรย์ เค้กเนี่ยมันแข็งแล้วนะทุกคน มันเสร็จแล้วเมื่อกี้ปูเอาเข้าตู้เย็นมา แล้วปูก็ทาปึ๊บ แบบนี้ไปเลย เราทาได้เลย นี่ มันจะแบบว่าเป็นรอยพู่กันปูใช้พู่กันไม้กวาด พู่กันหัวไม้กวาด ปึ๊บ นี่ ปึ๊บ เห็นไหม มันไม่ค่อยติด แต่ว่าตัวนี้ปูไม่ได้ต้องการอยากให้มันติดอยู่แล้ว ก็คือโอเคใช้ได้ แบบนี้ ช็อกโกแลตที่ทาสีทองเมื่อสักครู่นี้แหละ เสียบลงไปเลยจ้ะแม่ เสียบลงไปเลย เสียบลงไปเสร็จปุ๊บ สิ่งที่ปูจะทำต่อไปนับจากนี้ก็คือติด คือเป็นการแต่งไม่ยากนะ แต่ว่ามันจะดูดิ ดูฮารุฮาลา ปึ๊บ แล้วเอามากระลองจ้ะ มาวาง ตึ๊บ นี่ วางตรงไหน วางตรงที่แบบ ขอบบ้างก็ได้ ขอบบ้างก็ได้แบบนี้ ช็อกโกแลตตัวช็อกโกแลตเนี่ยเราสามารถทำเองได้ด้วยนะ ทำจากโมลซิลิโคนต่างๆ นะมันลงไป ปึ๊บ แบบนี้ นี่ จะได้เค้กที่มันแบบว่า ฮารูฮาลา เราก็ไม่ได้ต้องแต่งอะไรเยอะมากนะ เดี๋ยวเอามาเทียบกัน2ก้อนก้อนนี้ปึ๊บ นี่ ใช่ค่ะพี่บัวสีทองต้องเอาสีที่ใกล้เคียงกันถ้าเกิดมันแบบว่า มันไม่ใกล้เคียงกันอะมันโดดแล้วมันก็จะไม่สวย แบบนี้เห็นไหมทุกคนเค้กเหมือนกันเค้ก1 ปอนด์เหมือนกันปาดครีมเหมือนกันสวยดูดีนะคะทุกคนที่เขาทำกล่องไม่ <laughs> สอนให้ไปก่อน รอไปทีละคอร์สตอนนี้แบบว่าหมกมุ่นมากกับเค้กแต่งงานเอาจริงๆหมกมุ่นกับเค้กแต่งงานมากคืออยากจะให้ทุกคนที่อยู่ในคอร์สทำให้แบบ ให้มันได้อะตัวนี้ค่อนข้างคุ้มมากคือราคาคอร์สกับราคาเค้กแต่งงานที่เราจะทำกันอะ คือก้อนเดียวอะรับได้ก้อนเดียวเอาอยู่ที่เหลือ เขาเรียกว่า เป็นโบนัสให้กับตัวเองอะเพราะว่าคือเราขายเค้กก้อนหนึ่งได้เนี่ยคือจบแล้วอะ จะเป็นหนึ่งในนั้นที่ผู้จะสอนในคอร์สนะคือหลายคนมองว่าเอ้ยเค้กแต่งงานมันต้องเป็นขาวเป็นชมพูเป็นอะไรอย่างนี้ไหมมันไม่ใช่นะเค้กแต่งงานมันเป็นได้หลายแบบมากขึ้นอยู่กับว่าลูกค้าต้องการอะไร แต่ว่าเอ้ยเราก็ยังมีเห็นไหมมัน คือหลายคนมองเข้ามาแบบนี้มันจะมองว่ายากใช่ปะแต่เอาจริงๆอ่ะ มันไม่ได้ยากไม่ได้ยากขนาดที่แบบเราทำกันไม่ได้อ่ะ ทั้ง3แบบนี้ปูมีสอนในคอร์สอันนี้คือ3ใน10แบบนะที่ปูสอนในคอร์สแล้วก็มันจะมีพวกเค้กแต่งงานจริงต่างๆที่แบบ เราสามารถทำกันได้แล้วทุกก้อนสามารถทำเป็นทั้งได้เค้กแต่งงานจริงเป็นทั้งได้เค้กแต่งงานปลอมคอร์สนี้ปูอยากให้ทุกคนทำรับเค้กแต่งงานแบบไหนก็ได้ถ้าเป็นเค้กครีมมันก็จะแบบเห็นไหมอันนี้คือมาการองที่แบบสามารถเอาไปอยู่ในงานได้ถ้าเป็นเค้กครีมมันก็จะอารมณ์ประมาณนี้สไตล์2ชั้น3ชั้นประมาณนี้นะคะที่สำคัญในคอร์สนี้คือปู consult ให้อ่ะเหมือนกับแบบได้ออเดอร์เค้กแต่งงานแบบไหนมาเนี่ยถ้ายังทำไม่ได้ในคอร์สยังไม่แบบว่าพี่หนูยังไม่มั่นใจเลยอ่ะคือสุดท้ายแล้วคือถึงเราทำได้แต่เรายังไม่มีความมั่นใจในการทำอ่ะเหมือนจะแบบปูจะคอย consult ให้อยู่ตรงนั้นนะเพราะฉะนั้นไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวเลยคือแบบ มันมีทางออก มันมีวิธีการของมันเนาะเวลาที่เราไปจัดเวลาที่เราเจอปัญหาหน้างานปูจะเอาประสบการณ์ที่ปูทำมา10 ปีเนี่ยปัญหาที่เจอทุกครั้งเค้กล้มบ้างหน้างานหรืออะไรบ้างหน้างานเนี่ย เอามาอยู่ในคอร์สนี้เพื่อที่จะให้เราไม่ต้องกลัวอีกต่อไปใช้ระยะเวลาในการทำเค้กแต่งงานแค่2 ชั่วโมงกับการที่ปูขายเค้กแต่งงานได้10 ปอนด์มันคือมากกว่านี้10 เท่า อันนี้เป็นการเลเวลเลตแล้วก็มันจะทำให้ร้านเค้กเราโตขึ้นโตขึ้นเรื่อยๆนะเอาไว้ตอบโจทย์แบบว่าใครที่อยากจัดงานอลังอลังนิดนึงมีกำลังในการจัดหรือว่าอะไรต่างๆเนี่ยเรามีไว้ตอบโจทย์เขาเนี่ย โอกาสมาเราชนเลย แต่ถ้าโอกาสมาเราไม่มี product อะไรเลยเนี่ย มันเสียโอกาสอะทุกคน สมมติเราขาย 5,900 สองก้อนเราได้เงินคืนถูกไหมค่าคอร์สคืน แต่ที่เหลืออะปีหน้าปีต่อๆไป ปีมะรืน ปีถัดไป เราก็ยังทำได้อีกอะ อันนี้คือการลงทุนกับตัวเอง สองก้อนนี้น่าจะเป็นไอเดียกับเพื่อนๆนะที่เอาไปทำกันได้ มันไม่ยากจนเกินไป แล้วก็มันสามารถ create ต่องานได้อีกเยอะเลยนะคะสำหรับวันนี้ปูขอตัวลาไปก่อนแล้วถ้าใครสนใจคอร์สเค้กแต่งงานนะคะ มากนะคะ คุ้มสุดๆ แล้วไปเจอกันในคอร์สเค้กแต่งงานค่ะ สวัสดีค่ะ